ครับก็อยากขอบคุณพระเจ้าครับก็เอ่อรู้สึกว่าแบบช่วงที่ผ่านมาพอแบบได้เริ่มธุรกิจอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบทำธุรกิจจริงๆแล้วก็แบบพอได้แบบได้ดีลหรือว่าลูกค้าอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็แบบพอได้ยินเสียงคนที่แบบมาจ้างงานเราอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็ทำตัวไม่ถูกอะครับเพราะว่าแบบมันก็เป็นครั้งแรกของผมที่แบบทำธุรกิจด้วยครับใช่
เบธเอลไตริงกัวคือสถานที่ที่เรามุ่งหว่านเมล็ดแห่งความเชื่อในพระเจ้าไว้ในหัวใจของเด็กๆ ผ่านการเรียนรู้ตามหลักคำสอนของพระคัมภีร์ เพื่อให้พวกเขาเติบโตอย่างมั่นคงทั้งด้านวิชาการและจิตวิญญาณ โดยหลักข้อพระคัมภีร์จาก สอง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อที่ สิบห้า และตั้งแต่เยาว์วัยท่านก็รู้พระคัมภีร์ ซึ่งสามารถทำให้ท่านมีปัญญาจนได้รับความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะเบธเอลเชื่อว่าการปลูกฝังที่ถูกต้องตั้งแต่ต้น คือรากฐานของชีวิตที่เปี่ยมพระพร
ครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังต้องแบบเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง ถ้าแบบอยากให้งานมันดีหรือว่าเราอยากได้ลูกค้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆที่เริ่มเปิดธุรกิจด้วยครับแล้วก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่แบบว่าได้เล่นในงานงานใหญ่ๆงานแต่งที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ไปเล่นแบบภูมิศิลป์ ให้แบบกับเอ่อระลึกถึงในหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแบบ เลือกผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบพระเจ้าก็อวยพรแบบแปลกๆอยู่ดีก็มีคนให้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็จะไม่เอาแต่ว่าเขาก็แบบเขาอยากให้ผมอะไรเงี้ยผมก็รับมา สักพักมันก็ต้องหมดไปเพราะว่าเอ่อพระเจ้าก็นำให้แบบว่าอวยพรครับแล้วก็หว่านออกไปอะไรเงี้ยครับก็ความจริงก็กะจะเก็บไว้อะไรเงี้ยเป็นค่าคงค่าไข้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับที่เราอยากจะใช้เองบ้างแต่ว่าก็เชื่อฟังพระเจ้าครับเพราะว่าผมพระเจ้าก็สอนว่าถ้าแบบเงินแค่นี้ผมยังแบบว่าเก็บไว้แล้วถ้าเกิดแบบเงินจำนวนมากอ่ะ ผมจะเชื่อฟังพระเจ้าได้ยังไงถ้าสำหรับแค่เงินแค่นี้ผมยังไม่กล้าหว่านเลย ผมก็คิดหนักอะไรเงี้ยครับก็ไม่ค่อยอยากแบบอยากเก็บไว้กินบ้างครับใช่ครับก็ แต่ว่าพระเจ้าก็นำให้หว่านแล้วก็ตอนหลังจากนั้นพระเจ้าก็เลี้ยงดูแล้วก็ให้ทุกอย่างแบบครบบริบูรณ์จริงๆครับใช่ครับขอบคุณพระเจ้าครับ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ